สวัสดีครับ พบกับผมบ๊อบบี้ AB Premium Motor โชว์รูมรถหรูบนถนนกาญจนาภิเษกวันนี้ครับพบกันอีกเช่นเคยครับ ผมจะมารีวิวรถที่ขายดีที่สุดนะครับ ในตระกูล Mercedes-Benz นะครับ นั่นคือ GLA สองร้อย ที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ คันนี้นะครับ รถนะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ รุ่น สองร้อย นะครับ GLA สองร้อย นะครับ คันนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะครับที่ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถคันนี้ยังเป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ ออกป้ายแดงมาเลยนะครับ เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในทีละส่วนว่าความสมบูรณ์ของเจ้าคันนี้มันสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนนะครับ โอเคครับ มาดูในส่วนของตัวรถนะครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ สีขาวเดิมนะครับ รถมือเดียวนะครับ เลขไมล์ สามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ยางนะครับ ปีใหม่นะครับ มาพร้อมกับตัวรถนะครับ ยางคันนี้นะครับ เป็นยางดันลอปนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็สีตัวรถนะครับ คันนี้ไม่มีริ้วรอยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นออปชั่นที่มีฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับ คันนี้เนี่ยสภาพอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ มาดูโครงสร้างนะครับต่างๆ ด้านหลังของเขานะครับ โครงสร้างของเขาไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีพลิกคว่ำหรือตัดต่อชิ้นส่วนนะครับ ตามมาตรฐานของ AB Premium Motor นะครับ รถต้องอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ก่อนส่งมอบถึงมือลูกค้านะครับผม คันนี้เนี่ยสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็ดูองค์ประกอบต่างๆเนี่ยเป็นตัว Minor Change โฉมสุดท้ายแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับก็ช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะครับ ก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับ ของต่างๆนะครับยังอยู่ครบนะครับ ตัวลากดึงนะครับ ตัวพับเบาะด้านหลังนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ ช่องตรงนี้สามารถที่จะเปิดนะครับ ไปสู่ด้านหน้าได้เวลาที่จะวางของหรือว่ายื่นสัมภาระออกมาจากด้านนอกเนี่ยก็สามารถที่จะยื่นออกมาจากด้านในได้ เพราะว่าตรงที่พับแขนเท้าแขนเนี่ยตัวนี้ก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งที่สามารถที่จะยื่นใส่ของเข้าไปได้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมว่าน่ารักดีนะครับ โอเคครับ ตัวบางสิ่งของนะครับยังมียังมีอยู่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ปุ่มนะครับท้ายไฟฟ้านะครับ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ สมบูรณ์นะครับ ระบบไฟฟ้านะครับของเขานะครับผมคันนี้เนี่ยสมบูรณ์มากๆนะครับ มีไหมว่าท้ายเตะไม่มีนะ ตัวอ๋อต้องเป็น สองห้าศูนย์ โอเคครับมาดูในส่วนของภายในของเขาบ้างนะครับภายในของเจ้า จี แอล เอ สองร้อย นะครับคันนี้เนี่ยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับก็เป็นรุ่นสองร้อยบางอย่างอาจจะเป็นระบบแมนนวลนะครับอย่างเช่นพวงมาลัยเขาก็ยังเป็นระบบปรับมืออยู่แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าราคาตอนเปิดตัวนะครับ สองล้านเก้าหมื่น บาทนะครับพอมาเป็นมือสองเนี่ยรถผ่านไปอ่าปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คันนี้ สองพันสิบแปด นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับคันนี้นะครับปี สองพันสิบแปด นะครับตรงเลยนะครับตามคศตรงเลยนะครับจดเดือนธันวาคมปี หกสิบเอ็ด เลยนะครับเลขทะเบียนนะครับเป็นรุ่นตรงรถนะครับจากบริษัท Mercedes-Benz นะครับ Thailand นะครับตรงนี้ผมให้ดูนะครับเบื้องต้นนะครับประวัติเข้าศูนย์ครบเลยนะครับคันนี้นะครับพวงมาลัยต่างๆนะครับปุ่มไม่มีลอกนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับเป็นเบาะ memory นะครับสามจุดนะครับพร้อมใช้งานนะครับ multifunction นะครับผมทดลองใช้ให้ดูนะครับก็ volume นะครับต่างๆนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับเมนูนะครับปุ่มเมนูต่างๆนะครับที่จะต้องเป็นฟังก์ชันใช้ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เลยครับตอนนี้ผมดูใช้ให้ดูนะครับระบบแอร์นะครับช่องทั้งสามช่องนะครับออกหมดเลยนะครับออกหมดเลยใช้ได้ปรับปกติไม่มีแตกมีหักนะครับรถผมกล้าพูดได้เลยว่าเหมือนรถใหม่เลยนะครับเหมือนแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยก็ได้ก็ได้นะครับแอร์นะครับปรับนะครับอุณหภูมิต่างๆนะครับใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวิทยุนะครับเปิดปิดสมบูรณ์นะครับใช้ได้แน่นอนนะครับไฟส่องสว่างนะครับไฟอ่านหนังสือนะครับทุกดวงนะครับผมเช็คให้ทุกจุดเลยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานพวงมาลัยนะครับไม่หนักมือนะครับอันนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับ push start นะครับเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับใช้ได้นะครับกุญแจนะครับใช้ได้นะครับไฟเปิดปิดส่องสว่างทุกดวงนะครับผมตรวจเช็คให้แล้วนะครับก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ไฟต่างๆภายในรถนะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทุกจุดนะครับฝ้าหลังคาต่างๆไม่มีริ้วรอยนะครับกระจกที่บังแดดนะครับใช้งานได้นะครับไฟส่องสว่างนะครับเบาะทั้งสองข้างนะครับทั้งคนนั่งและคนขับใช้งานได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนสำคัญนะครับหัวใจหลักของรถทุกคันนะครับก็นั่นก็คือเครื่องยนต์ของเขานะครับรุ่นนี้ยังเป็นไม้ค้ำอยู่นะครับมาดูในส่วนสำคัญนะครับของตัวโครงสร้างของเขานะครับคันนี้เป็นรถเดิมนะครับอย่างที่บอกนะครับคันนี้เนี่ยเกรด เอ จริงสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับแก้มสองฝั่งนะครับสีเดิมนะครับไม่มีการทำสีนะครับและเบ้าโช้คสองข้างสีไม่ผิดไม่เพี้ยนจากโรงงานเดิมๆนะครับคานรับสำคัญคานรับบนคานรับล่างนะครับอยู่ในสภาพเดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือตัดต่อตัวถังนะครับฝากระโปรงนะครับตรงนี้เป็นจากโรงงานแท้ๆนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับมกหรือจุดที่สำคัญที่จะบอกการใช้งานของเขาก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานนะครับท่อยางท่อน้ำมันต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่ไม่เสื่อมนะครับไม่มีรอยแตกรายงาหรือสภาพที่รัดเข้ากับสายต่างๆเนี่ยไม่มีการหลุดออกมานะครับตอนนี้เราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับแอร์นะครับท่อยางแอร์นะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับแอร์เย็นปกติเราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับน้ำต่างๆนะครับน้ำปัดน้ำฝนนะครับน้ำทำความร้อนนะครับตรงนี้นะครับทำงานสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และถ้าอยากเป็นเจ้าของเจ้า จี แอล เอ สองร้อย นะครับ อย่ามัวแต่คิดนานนะครับ ท่านที่ลังเลอยู่หรือยังเลือกไม่ได้ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ อยากซื้อต้องรีบกดเลยนะครับผม โอเคครับ ราคาผ่อนเริ่มต้นนะครับ คันนี้ผ่อน แปดสิบสี่ งวดนะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ผ่อน สองหมื่น กว่าบาทนะครับ หรือดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วนะครับ หรือถ้าจะซื้อเงินสดนะครับ ราคาคันนี้พิเศษถูกกว่าป้ายแดงไปถึงเกือบ เจ็ดแสน บาทเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น หรือผ่อน สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ ต่อเดือนนะครับ เริ่มต้นดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และถ้าชอบรถของโชว์รูม AB Premium Motor นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปด และถ้าชอบคลิปของเรานอกจากกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดซื้อด้วยครับ ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.